โค้ชคีย์บอร์ด
โค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ขอเสนอ ห้า ผู้เล่น PUBG ที่ย้ายมาแล้วฟอร์มรุ่งชนิดที่ว่าดึงเท่าไหร่ก็ดึงมันไม่อยู่ อันดับที่เราจัดมาครับเป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดครับหากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุย อันดับที่ ห้า ครับ CHEAKZING จาก Intent Gaming ไป Magic Esport เลยครับ ต้องบอกว่านี่อาจจะเป็นดีลที่คุ้มค่าของ Magic Esport เลยก็ว่าได้เลยครับ เพราะเจ้าโอ๊ตเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นในทุกจังหวะ เขามี skill การเล่นที่โดดเด่นครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวอายุยังน้อยพัฒนาได้อีกไกลเลยเลยครับ แต่ในทางเดียวกันครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องจูนกันมากขึ้นเลยครับ เพราะเจ้าโอ๊ตไม่เคยเล่นโปรลีกเลยสักครั้งเดียว และการที่เขาตัดสินใจย้ายเข้ามาสู่ Magic Esport มันคือความกดดันมหาศาลเลยครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ เขาพา Magic Esport คว้าตั๋วไปลุย พี ซี เอส สี่ ได้สำเร็จ และเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าใน Apac CHEAKZING จะโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนเลยครับ อันดับที่ สี่ ครับ Jacob จากเซเวียอีสปอร์ตสู่ Signature Gaming เลยครับ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธเลยครับว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ฮอตที่สุดณขณะนี้เลยครับ บอกได้เลยว่า Jacob แจ้งเกิดมาจากซาเวียครับ เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆครับจนหลายสังกัดครับหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้เขาเข้ามาร่วมทีม ก็จะถูก Signature Gaming เข้ามา take แบบยกทีมเลยครับและการที่ Jacob ได้ย้ายเข้ามาสู่ Signature เหมือนจะเป็น Jacob ร่างจุติครับเพราะเขาเดินยิงพังยิงยับไม่กลัวใครกล้าเล่นและมีความคิดเป็นของตัวเองมากเลยนะครับแต่สิ่งที่น่าทึ่งมากกว่านั้นก็คือ เขาเกือบพาต้นสังกัดอย่าง Signature Gaming คว้าตั๋วในรายการ PUBG Thailand Series ได้แบบสุดมันเลยครับ ฟอร์มดีขนาดนี้ ฟอร์มคงที่ขนาดนี้ทำให้สังกัดยักษ์ใหญ่อย่าง MITH ดึงตัวเขาเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวราวๆถึง หก หลักเลยเลยครับ มารอดูกันซิว่าเจ้าตัวจะงัดฟอร์มยิงพังยิงดุเหมือนตอนที่อยู่ SIG ได้หรือไม่เลยครับ รอติดตามได้เลย นี่ต้องบอกนะครับว่า Jacob เพิ่งอายุ สิบเก้า ปีเองนะครับ อนาคตยังไกลมากครับสำหรับเด็กคนนี้ อันดับที่ สาม ครับ Roguenanmy จาก Illuminate สู่ เอ็ม เอส ชลบุรีครับนี่ต้องบอกว่าเขาคือผู้เล่นที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาเต็มๆของเขาเลยครับ นอกจากแฟนของเขาเอง เพราะว่าเจ้าตัวชอบใส่แมสปิดบังความโหดอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ตอนเขาอยู่สังกัดเดิมอย่าง Illuminate เขาเป็นผู้เล่นที่มีหลายทีมให้ความสนใจมากครับ อาจจะเป็นเพราะว่านันเป็นผู้เล่นที่เอาตัวรอดได้ดีครับ เป็นคนที่อ่านจังหวะเกมได้แบบอยู่หมัด ก่อนที่จะถูก MSC เข้ามาทำการ take ผู้เล่นของ Illuminate ยกชุด และการย้ายเข้ามาสู่รัง MSC เขาเองก็ยังคงรักษาฟอร์มไว้ได้ดีแบบไม่มีตก เขาเดินหน้ายิงกับทุกคนที่ขวางหน้า ไม่สนว่าคุณจะเป็นใคร แต่ถ้าคุณอยู่ในลำกล้องของโลกนั้น นั่นก็คือศัตรูของเขาที่เขาจะต้องฆ่าคุณทิ้งเลยครับ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันแบบนี้ บวกกับ skill การยิงที่โคตรจะเทพทำให้เขามีชื่อติด Most Kill ทุกรายการตั้งแต่ย้ายมาเลยครับคุณผู้ชมครับ อันดับที่ สอง ครับ J4nku2of จาก เอ็ม เอส ชลบุรีสู่ Attack All Around เลยครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ย้ายไปทีมไหนต้องบอกเลยว่าเขาไม่เคยฟอร์มตกเลยนะครับสำหรับ J4nku2of เขาคือผู้เล่นที่ในวงการ PUBG ยกให้เขาเป็นผู้เล่นที่ยิงคมอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ ตอนที่เขาย้ายออกจากรัง MSC เข้ามาสู่รัง Attack All Around แฟนคลับหลายคนตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะเข้ามายกระดับ Attack All Around ให้กลับมาโหดขึ้นอีกครั้ง และเขาเองก็ไปทำให้แฟนๆผิดหวังครับ เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มดีแบบไม่เคยตก ไม่ว่าจะย้ายไปทีมไหน เขามีส่วนร่วมที่ทำให้ทีมนั้นๆ ประสบความสำเร็จได้อย่างชัดเจนเลยครับ และการที่เจ้าตัวพาต้นสังกัดอย่าง Attack All Around คว้าตัวไปดูใน Apac สี่ ได้สำเร็จ นั่นก็การันตีได้แล้วว่าเขาย้ายมาแล้วฟอร์มรุ่งอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้เลยครับสำหรับ J4nku2of อันดับที่หนึ่งครับ Belmoth จาก Daytrade Gaming ไป Sharper Esports เลยครับต้องบอกว่านี่อาจจะเป็นดีลที่โคตรจะคุ้มค่าของชาร์เปอร์ในปีนี้เลยก็ว่าได้เลยครับเพราะการที่ได้ Belmoth เข้ามาเสริมทัพในช่วงเวลาที่ทีมต้องการความสำเร็จมากขึ้นครับเลยทำให้เจ้าสัวยักษ์ใหญ่ของชาร์เปอร์อีสปอร์ตตัดสินใจคว้าตัว Belmoth เข้ามาร่วมทีมครับต้องบอกก่อนนะครับว่า Belmoth เป็นผู้เล่นสำรองของ Daytrade Gaming ครับเขาเคยพยายามเบียดเป็นผู้เล่นตัวจริงของ Daytrade มาแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงมาได้เลยครับพวกเราเชื่อว่าโมมีดีพอที่จะไม่ต้องมานั่งสำรองเลยครับและเจ้าตัวตัดสินใจย้ายเข้ามาสู่รังชาร์เปอร์อีสปอร์ตเพื่อพิสูจน์ตนเองอีกด้วยเขาเป็นผู้เล่นที่ยิงปืนเคาะได้คมอีกหนึ่งคนครับรวมถึง เอ อาร์ เขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยครับถึงแม้ในรายการ PUBG Thailand Series เขาจะไม่สามารถพาต้นสังกัดอย่าง Sharper Esports คว้าตั๋วมาได้แต่เขาก็แก้ตัวได้สำเร็จเลยครับกับรายการ PUBG Thailand Open ต้องบอกเลยว่า Belmoth โชว์ฟอร์มได้ว่าเฮ้ยมึงไปเก็บกดที่ไหนมาวะพา Sharper Esports คว้าแชมป์และยังได้ตั๋วไปลุย Apac SIG ได้แบบเฉียบคมเฉียบขาดเฉียบฉิว มึงเฉียบเลยขนาดนั้นวะก็จบลงมาแล้วครับสำหรับห้าผู้เล่น PUBG ที่ย้ายมาแล้วฟอร์มรุ่งชนิดที่ว่าใครก็ฉุดไม่อยู่อันดับที่พวกเราจัดมาครับเป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับหากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับเพื่อนๆอยากดู top สิบอะไรหรืออยากดูประวัติใครคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ